อ่าเดี๋ยวค่อยจับขึ้นอีกส่งไหม
砂は我が刃であり、
ซื้อซื้อเอาวะ
我が軍隊だ。
ซื้อจานห้าร้อยหีบซื้อดีกว่า
世界の罪を浄化する。
หีบไปซื้อราคาเต็มตอนห้าร้อยเนี่ยลดต้องมาสามร้อยเพชร มันเท่มันงามอีหลีเดี๋ยวนี้ จี เอ็ม เริ่มเฮ็ดสกินเนาะงามเลยเขาว่าอีหลีเลย
ค่อยกับต่าง
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ค่อย แบบ อยากอยาก เข้าเพราะว่าห้าร้อยเพชรแต่ก็อยาก
Smash them!
แมน
ใจว่าแบบ ยานบางเทื่อมันอาจสิมานะเพราะ
แมนแมนพวกตู้อีเวนต์พวกซุ่มพวกเนี้ย
ซื้อไปแล้วมันไปได้
足元の砂が我々の運命を決める。
อยู่ในเดียวในเดียวอุ้ย พาสซีฟตายปะวะ อู้ที่กูก่อนไอ้เหี้ย
เกาะเจาะอย่าง
真理は命より大事なものだ。
ไปเจออัลฟา
ข่อยก็เลยว่าได้เปลี่ยน
เจาะ อันนี้เจอเดียร์ล้อมันเจาะก็เจาะแบบจะ
準備はできたか。ならば男らしく命がけで戦おう。
เป็นรถเป็นตัดหน้า ลอยเข้าได้ได้ค่อยว่าเขาไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซอยเลาะลอดแบบ เอารีบรีบมาเลยลูกรีบมาเลยลูก เลย
足元の砂が我々の運命を決める。
มักเสียงอันนั้นเลยเสียงอันนี้มันนะอีเฟกต์มันนะก็นึงไปตีเลยภาษาอุดมไซตี้เจ้าบ่เข้าใจบ่ฮู้จานบ่ฮู้อีหลีได้บ่ฮู้อีหลีได้ยาเยอะเนี่ยยาเด้อเดี๋ยวมันบ่จานอันเดียวกันบ่ยาเยอะกับยาเด้อ
ว่า
足元の砂が
มันบ่
我々の運命を決める。
เฮ้ยบับมันได้ไหมไม่ บับมันได้เลย
ค่อยบ่มีกดเลย
บ่เอาซะเออ อู้เชียโคตรเท่ได้มึงต้องจัดเลยได้สกินเนี่ย
真理は
อย่างเฟียว
最も鋭利な武器だ。
ไปนี่ มีสกิลสองก็รีเซ็ตยอม
เห็นแล้วโบไหวได้
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยแทงแล้วแทงแล้ว
砂よ、暴れろ。
ไอเดียวเออ
Another one.
แทงมันมัน แทงมันอีกแล้ว
砂よ、暴れろ。
มีอันติซอยไป
誠実な人は
โอ้ยแทงกูก็ไปแทงแทง
常に公平を求めている。
เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะน้อยเดียวจานมึงหิวเกินโอ้โหกูช่วยมึงบ่ได้เด้อโอ้โหมึงก็หิวเกินกูช่วยมึงบ่ได้ล่ะ
มอ
เชี่ยมอนแทงคักเนี่ย
ดูปากผมนะครับ คว
เอาวะไปไป
โอ้ยบ่มีอันติ
ไม่อย่างวะไปฟักพวกเจ้าโถมเนี่ยสู้มันหน่อยยืนเลนกับจูหลงต้องใช้สเต็ปและกาสีมันมันไม่เป็นแต่ยานหรอกจูหลงนะมันเป็นแต่ยานวันนั้นจานจูหลงนะยานยูรีพุ่น
足元の砂が
พวกนั้นพุ่น อีค่ามันยากๆพุ่น
我々の運命を決める。
ตัวนั้นไหนที่แม่งโคตรอันตราย
果てしない砂漠で。砂よ。
มักเสียงมันเว้ยอู้เสียงโคตรเท่คารีดตะพังเชื่อจานต้องจัดต้องจัดว่ะอีพิกนี่ห้าร้อยเพชรนี่เองจัดดีครับคุ้มคุ้ม
臆病者に
คุ้มอีกคุ้มว่าไหวละ
平和が訪れる
ไม่มือมึงเป็นขี้อย่างเงี้ย
ことはない。
ไหวค่อยอะไรไม่มันพิมพ์มาดูเบิ่งมันพิมพ์เนี่ย
ใจตัวเอง
แต่มันเรื่องวะเรื่องอะไร
โดนมาโดนมาโดนมาอยากรู้ว่าไหวบ่ไหวโดนมา
砂がすなわち俺だ。
เฮ้ยมันล่างมีแช่แข็งมันเอาไว้ใส่ก่อน
โอ้บ่ทันเชี่ย
สัตว์มึงตาย
ไอเป็นคนหนึ่งที่บ่ย้านดอกตัวที่มันบางๆเวลายืนออฟเรียนนะกูย้านตัวที่มันอ่านพุ่นหน้าหนาพุ่นบักยูเลแหละที่น่ารำคาญ
準備はできたか。ならば
น่ารำคาญชิบหายยูเล
男らしく命がけで戦おう。
โผล่มาลุ
เหมือนมึงเหวออะ
กล้ากล้าหาญเกินแม่งเข้ามาคนเดียวเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
我々の運命を決める。
หมดแล้ว
กูผิดอะไรเนี่ย
สวยงามโอ้คนที่เบิ้งมึงตอบมันมันนั่งพื้นนะมันมีกาโลโก้สลามขึ้นเท่จิบหายเห็นดูเอาสังเออ
สัตว์จุดจวยกับฆ่าตัวเองตายฮะเอ็งมีความคิดไหม
ก่อนเที่ยงนี่เน็ตรุดว่ะฟังโคยังบริการด้วยจานเด้อ
後先を考えずに行動する者は時代に見捨てられるぞ。
ออกมาเฮียนเพิ่ม สวยอะหลีผมหากระตือนเดี๋ยวมึงไปเฮียนเพิ่มไว้ได้ยังไงวะ
僕、砂よ。
ต่อต่อจาน ลึกลึกที่ลึกคารีด
誠実な人は
ป้อมบ่เกรงกลัว
常に公平を
ชิบหายกูแตกบ่ เตรียมสอดมาอีก
อืม
มาโคแตก <laughs> โตโดดเข้าไปทำไมวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอ้า ยังนี่เก้าโอ้โห ดีดีเข้าโซนให้ไหม
真理は命より大事なものだ。
บ่ครับถ้า โอ้ย
ไปสโลว์ให้อยู่นะ
足元の砂が我々の運命を決める。
เบิ่งออโรรามันยืนโคตรแหลมไอ้เหี้ยนี่ก็มันก็เซ็ตจอมึงแหละ ตอนออกมาบอตกตอนกลับตกนักเป็นมันละทางอ่ะมึงเบียดให้มึงกลับเดี๋ยวให้มึงยุ่งเฮียนเลยเรียบร้อยออโรราเบิ่งยืน
หมับแม่ง
โอ้งามเลยจานโคตรงามเลยจานเฮียโคตรงามโคตรงามเดเบิร์ดสวยงามสวยงาม สวยงาม เดี๋ยวค่อยเอาให้ เจ้าเตรียมสกิลค่อยตบกัน เนี่ยลองหุ่นไปแล้ว สวยงาม คารีด
อะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็น
บ่ซั่นก็
หยิบหน้าไปด้วยแอดมาแอดมาเลยไอดีปักหมดแอดมาเลยครับ
เอาไอดี เอาไอดีตัวหนึงมาดิ้นก็ได้อันนั้นก็ได้คือว่ามีไอดีตัวหนึงตัว
นอน นอนนี่ก็ได้แอร์ นอนนี่ก็ได้แอร์ฟรี นอนแล้วได้ฮัลโหลงุ้ยไผ่ยุ่งเงียนก็นอนแล้วได้ฮะเงียนผีเหรอฮัลโหล
ลอง
เงียนเพิ่มไม่ใช่
ลองเบิ่งก็ได้ลองเบิ่งจักเกมหนึงคันว่าบ่ไหวก็
โคตรที่คารีจานอุ้ย พิลึกสีฟ้า เคยเป็นคนหนึ่งที่มักสีฟ้าอยู่แล้วก็เลยแบบเออทำไมหามาถือเป๊ะกูเลยถือสเปคเลย
บ้าแล้วเนาะ
แมน